เรามาลุ้นกันนะครับว่ามันจะใช้งานได้จริงไหมนะครับ รถไถนาสามล้อ
ตรงที่ผมอยากได้เลย
มาแล้วเลยไฟ
มาแล้ว
วันนี้ไม่ได้ไปไถนาเลย
ข้าดูแล้วมันไม่โอเคเลยว่ะ
เอ้าทำไม
จะทำไมได้ไงแล้ว สมัยเนี้ยมันต้องมีอะไรที่แปลก แปลกและทันสมัยและเหนือกว่า
จะเหนือกว่ายังไงต้องรีบไถให้มันเสร็จนะ
ไม่เอาท่านข้าไม่ถนัดแบบนั้น
นายอยากได้แบบไหน
อยากได้แบบสามล้อ
ถ้าอยากได้สามล้อนายก็ไปซื้อสามล้อสิ
มันไม่ใช่เช่นนั้นอาหวังก็ข้าบอกว่าข้าอยากได้สามล้อที่มันลุยดุดันอยู่กลางทุ่งนาเท่ๆ
นายก็สร้างขึ้นมาเองสิทำเองสิ
ข้าสร้างไม่เป็น
อยากได้สามล้อแบบลุย
ใช่
<laughs> มันจะยากอะไร
เฮ้ยเจ้ารู้ด้วยเหรอ
ไปข้าจะพาไปดู
จริงเหรอวะอย่างนั้นก็ตรงตามสเต็ปของข้า
เนี่ยมาถึงแล้วนะครับผม
โอ้โห
คุณลุงครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
นี่โอ้โหคุณลุงชื่อคุณลุงอะไรครับนี่
อ๋อชื่อเล่นก็ช่างต๋อยชื่อจริงก็สุรินทร์นันทวงศ์ครับ
โอ้ช่างต่อย สุรินทร์นันทวงศ์คุณฝ้ายผมนี่ใกล้เกลือกินด่างนะ
ครับ
เอ้าอำเภอเดียวกันเหรอเนี่ย
นี่อยู่ที่บ้านโคกประทายเนาะ
ครับโคกไทยตำบลโพนทองอำเภอบ้านแพง
ตำบลโพนทองอำเภอบ้านแพง
โอ้ใกล้กันนี่เอง
นครพนมนี่ผมพอดีสนใจคุยกับฝ้ายเนี่ยฝ้ายมันบอกมันอยากได้รถสามล้อสามล้อในที่นี้หมายถึงสามล้อลุยโคลนลุยอะไรได้ไถนาได้ก็เลยผมก็เลยมาหาคุณลุงนะครับจุดเริ่มต้นเฮ็ดจะไหนยังมาประดิษฐ์รถ
คือจุดเริ่มต้นก็เราไอ้ขับด้วยตนเองไม่ได้เพราะเราสู้ควันพิษไม่ได้เราเดินทั้งวันต้องกินควันทั้งวันแต่ทีนี้แล้วผมก็เลยมาคิดว่าเราลองแปลงดูเป็นสามล้อรถไถนาเดินตามแปลงร่างนั่งขับทำงานได้สารพัดนั่งขับสบาย
อันนี้คุณลุงเป็นคนออกแบบคิดเองประดิษฐ์เองป่ะครับ
ครับออกแบบคิดเองทำเอง แล้วก็ทดลองเอง
อ๋อ แล้วประโยชน์การใช้งานมันจังไดเนี่ยเนี่ยครับ
ทดลอง ประโยชน์การใช้งานก็ทำงานได้
ใช้ ไถอย่างเดียวนี่บ่
ตัวนี้ทำงานนี่คือเราเราทำเป็นสามล้อเลยเราต้องจัดงานทำงานให้ได้เยอะกว่าเดิม
โอ
ได้เยอะกว่า
้
อ๋อ
เดิมคืออ่าไถคาดสูบน้ำ
ไถ คาดอีก
ฉีดพ่นยาตัดหญ้าหยอดข้าวลากคน
ในเครื่องตัวเดียวนี้ทุกวันนี้เนี่ยไปจ้างคนที่ดำนาเนาะคุณลุงเนาะ
ครับเป็นคนดำหน้า
มือละสี่ร้อยเนี่ยบุจักมาเลยเด้ประดิษฐ์ตัวนี้ใส่เครื่องยอดเข้าพร้อม
บงง้อเลย
ครับเครื่องหยอดครับ
ถ้าสมมติมีหญ้าหลายประกอบเข้าไปตัดหญ้าในนี้
ตัดหญ้าก่อนค่อยไถ
ได้อีก
อ๋อวิ่งบนถนนธรรมดานี่ก็ได้
ก็ได้ครับ วิ่งถนนธรรมดาได้ลุยน้ำลุยโคลนได้
ในหมู่บ้าน ถ้าคุณลุงจะแนะนำว่าถ้าเอาเครื่องรุ่นไหนมาทำนี่จะแนะนำเครื่องรุ่นไหนครับ
คูโบต้า ZTPlus ครับ
คูโบต้า ZT พัทอ๋อถ้าจะให้ดีจะต้องเป็นของคูโบต้านะคุณลุงเนาะสาเหตุที่เลือกใช้คูโบต้าเนี่ยเพราะเพราะอย่างคุณลุง
ตัวตัวนี้ใช้ดีครับ ครับ เพราะว่าแรงแรงดี
มันแรงอันดับแรกเนาะอันดับแรกแรง
ครับแรงดีใช้ทน
แรงแล้วก็ทน
ใช้ดีแล้วก็
ใช้งานได้ยาวนาน
แปดแรงม้า
ยาวนานต่อเนื่อง
แล้วเรื่องน้ำมันเลยค่ะ
เรื่องน้ำมันก็ประหยัดดี
ประหยัดน้ำมัน
ประหยัดด้วยเนาะ
ครับประหยัดดี
แถวบ้านเรามีแต่ชาวเกษตรเนาะนี่ก็เฮ็ดเวลาเราทำอะไรไปปุ๊บก็อยากลดต้นทุนเนาะอย่างที่ผมเคยเกริ่นไว้ถ้าจ้างคนกันวันละสี่ร้อยทั้งกับข้าวกับปลาเอารถไปรับไปส่งเนาะทีนี้เราไม่ต้องง้อใครทำงานคนเดียวยังได้เลย
ครับ ทำงานคนเดียวได้ครับ
ตั้งแต่ต้นจนจบ
ครับ
การทำนานี่จนเสร็จสิ้นโดยรถไถคันนี้ไม่มีชื่อเรียกบ่ครับว่าเป็นรถไถยังบ่
ครับ ก็รถไถนาสามล้อ
ตัวนี้ไทยนาสามล้อ
รถไถนาสามล้อ
โอ้ตรงที่ผมอยากได้เลย
ครับ
ผมยังไม่เชื่อคุณลุงนะผมอยากเห็นเอออยากเห็นว่ามันลุยโคลนไถได้จริงบ่นอกจากไถแล้วยังมีมีดันดินพร้อมเป็นบ่นี่
ครับ ดัน
เออนี่
มีผาน
ดินพร้อม
ดำดินมีตัดหญ้านี่
มีตัดหญ้า
ตัดหญ้า
เท่
อ๋อแล้วแล้วอย่างไฟเมค่าไม่เคยขับนี่จะขับได้อยู่บ่คุณลุง
ข้าว ขับได้ครับ
สบายเลยนี่
ในการ ถ้าถ้าสมมุติเพื่อนๆหรือ เอฟ ซี ผมอยากทำนี่ติดต่อช่องทางไหนครับเบอร์โทรยังครับ
ศูนย์แปดห้า
นี่นะครับเบอร์โทรอยู่ตรงนี้
สองหนึ่งสาม ศูนย์สามเจ็ดสอง
รีบโทรด่วนเลย
ช่างต่อย
เอาอีก ช่างต่อยเนาะเอาอีกรอบหนึ่ง
ครับ ศูนย์แปดห้า สองหนึ่งสาม ศูนย์สามเจ็ดสองช่างต่อย
โอ้ ช่างต่อยหรือเฟซหรือ
รถ รถไถนาสามล้อ
รถไถนาสามล้อหรือ Facebook นี้เนาะเอาอยากเห็นแล้วคุณลุงไปทดลองกันปะตัดหญ้าทั้งดันทั้งไถเนาะเอาครบเลยต้องเห็นกับตา
ครับ
ต้องเห็นกับตานะฮะ
ตัวเอง นะครับ
ทดลองให้ดูเห็นเห็นเลยอ่ะ
ไปไปกัน ครับเรามาลุ้นกันนะครับว่ามันจะใช้งานได้จริงไหมนะครับเอาจัดการคุณลุง ขนาดหญ้าไหลนะยังลงเฉยได้เฉย เร็วเห็นไหมเร็วมากนะครับ
ด้วยแป๊บเดียวแป๊บเดียวแล้วก็คล่องเวลาเลี้ยว
ส่วนหนึ่งก็มาจากเครื่องยนต์ที่แรงด้วยนะครับนอกจากจะไถนาแล้วนะครับมีหยอดข้าวแล้วสามารถที่จะติดตั้งอุปกรณ์เสริมในการตัดหญ้าได้ด้วยนะครับผมว่าเหมาะมากนะครับโดยเฉพาะหญ้าที่อยู่กลางร่องสวนยางนะครับผมไม่ต้องเสียเวลาเดินตัดครับนั่งขับตัดไปอย่างนี้เลยนะครับสุดยอดมาก นะครับ นี่เห็นกับตาแล้วว่าสรุปก็คือใช้งานได้จริง
ครับ
คุณลุงผมว่าส่วนหนึ่งนี่เครื่องยนต์มีส่วนไหม
เครื่องยนต์ก็มีส่วนครับ
เนาะถ้าเครื่องยนต์ไม่แรงมันก็อาจจะติดลมอาจจะช้าเนาะ
ครับจะช้าหน่อย
มันอาจจะทำให้
รอบไม่ได้
รอไม่ได้นะครับ
ครับ
ยืนยันจากผู้ใช้จริงนะ ย้ำอีกครั้งเนาะถ้าเป็นผมผมเห็นกับตาอย่างนี้ผมก็จะแนะนำ เอฟ ซี ผมว่าใช้ของคูโบต้าเนาะ
คูโบต้าครับ
ZT พัดนี่ดีสุด
ดีสุดแล้วครับ
เนาะต่อยอดไปเรื่อยๆเนาะทั้งเครื่องตัดหญ้าทั้งอะไรเนาะอย่าหยุดพัฒนาเด้อคุณลุงเด้อผม
ครับ ครับ
ไม่ธรรมดา
ครับ
เนาะคุณลุงอ้าวฝากมีฝากมีสีฝากหยังบ่ครับ
ครับ ก็ผมขอฝากช่องทางการติดต่อก็มี
อีกครั้งหนึ่งเนาะ
ครับก็เบอร์โทรก็
เบอร์โทรนี่แหละครับ
ศูนย์ แปด ห้า สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม เจ็ด สองช่างต๋อย
ครับช่างต่อยนะครับคนอำเภอบ้านแพงนะครับบ้านเดียวกันกับประธานฮ่างเลยนะครับผมจังไดนะครับสั่งจองตอนนี้ไว้ก่อนเผื่อถึงรอบทำนาปีหน้าจะได้ทันเนาะ
ครับ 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 ครับเพื่อเพื่อจะได้ทันเพราะว่ามันก็ตอนนี้ก็ทำทำต่อเนื่องอยู่
ออเดอร์มีหลายเลย ครับก็โอเคนะครับนี่ทดสอบจริงนะครับอยู่ที่นาคุณลุงต่อยเลยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์หรือใครสนใจหรือจะทักมาหาลุงต่อยหรือจะทักผ่านประธานฮ่างก็ได้นะครับสำหรับ
ครับ
อี พี นี้ถือว่าสุดยอดมาก สบายดีเจ้า
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับคุณลุง